สวัสดีค่ะ ฟางณัฐวรรณนะคะ ทะแดนผมสีใหม่ฟางเองนะคะทำเองเลยนะคะ เมื่อคืนวันนี้ก็เลยมาทำคลิปนะคะ บอกต่อเพื่อนๆกันนะคะ น้ำยาย้อมผมที่สีของเขาดีมาก แล้วกลิ่นก็ไม่ค่อยเหม็น แล้วก็ผมเสียไหมมันก็เสียแหละแต่มันเสียไม่มาก แต่ที่สำคัญก็คือสีของเขาดีมากจริงๆ คือฟางก่อนหน้านี้เป็นคนผมดำไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ ผมดำแล้วก็เนี่ยครั้งเดียวไม่มีการกัดสีผมใดๆทั้งสิ้น ใช้แค่น้ำยายี่ห้อเนี้ยแล้วก็ได้สีนี้เลย คลิปนี้ก็เลยใครที่สนใจนะคะ อยากจะทำสีผมแบบโทนแบบนี้นะ โทนสีผมนี้โทนสีสว่างนะคะ แล้วก็ไม่อยากกัดสีผม แล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนผมดำกลัวการกัดสีผมมากๆนะคะ อยากจะย้อมครั้งเดียวแล้วให้มันออกสีเลยอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าชอบสีแบบนี้นะคะ ก็ดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ อุปกรณ์ทำผมของฟางนะคะ ก็มีนี่เลยนะคะ ถ้วยผสมสีนะคะ แบบนี้นะ หรือว่าใครจะแบบเอาถ้วยพลาสติก หรือว่าถ้วยกินข้าวอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าใช้แล้วต้องทิ้งนะ ไม่ได้ใช้เราเอาไปกินต่อไม่ได้นะคะ ต้องทิ้งนะ ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้วยที่เราใช้ผสมสีนะ แล้วก็หวีแปรงแบบนี้นะ หรือบางคนจะใช้แปรงสีฟันที่ใช้แล้วก็ได้นะคะ หรือว่ายังไม่ใช้ก็ได้ แล้วก็ถุงมือ แล้วฟางจะไม่ใช้กิ๊บ ฟางจะใช้เป็นยางนะคะ เพราะว่าตอนที่ฟางแบ่งผมอะฟางจะมัดช่อประมาณนี้นะคะ มัดเอาไว้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องรายละเอียดกันอีกทีเนาะ เกี่ยวกับการแบ่งช่อมัดผมนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดถึง ส่วนสำคัญก่อนในการย้อมสีผมนั่นก็คือน้ำยาย้อมผมนั่นเองนะคะ ซึ่งน้ำยาย้อมผมที่ฟางพูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ ว่าเม็ดสีของเขาดีมากๆนะคะ สีของเขาแบบไม่เคยทำให้ผิดหวัง คือแบบติดจริงๆ แล้วก็เราไม่ต้องกัดสีผมก็ได้นะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะแดน น้ำยาย้อมผมของ Farger นั่นเองค่ะ ใครนะคะ ที่กำลังมองหาน้ำยาย้อมผมที่ผมเสียไม่มาก กลิ่นไม่เหม็นฉุนมากนะคะ กลิ่นแบบ ไม่เหม็นมากอะ่ะ คือมันมันมีกลิ่นนั่นแหละ เราย้อมผมมันก็มีกลิ่น แต่ว่าตัวนี้มันไม่เหม็นมากไง แล้วที่สำคัญสีของเขาคือประทับใจมากๆ คือมัน มันได้ผลดีอะ คือฟางอย่างที่บอกว่าฟางนอกใจ คือฟางใช้มาเป็นคนที่ย้อมผมบ่อยอยู่แล้วนะ แล้วก็ใช้มาเยอะมาก ก็ยังไม่ถูกใจยี่ห้อไหนเท่ายี่ห้อนี้ เอาล่ะ เรามาพูดถึงเบอร์สีนะคะ ที่ฟางใช้นะคะ ฟางจะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ศูนย์ นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ ศูนย์ศูนย์ สีพิเศษเพิ่มความสว่างนะคะ คือผมฟางประมาณนี้นะคะ ฟางก็ใช้ไปหนึ่งหลอดครึ่งนะคะ อ่ะ ซื้อมาสองกล่องนะคะ ใช้ไปหลอดครึ่งนะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู หลอดครึ่งนะคะ นี่ หมดเลยนะคะ เอาจริงๆ ถ้าว่าใครที่แบบผมประมาณฟางประมาณนี้นะ ไม่ต้องถึงขั้นกับหลอดครึ่งก็ได้หลอดนิดๆนะ เพราะว่าเมื่อคืนอ่ะ ยังเหลืออยู่เลย คือยังเหลือทิ้งไปเศษหนึ่งส่วนสี่ของถ้วยเลยนะคะ ก็คือหลอดหนึ่งนิดๆก็แล้วกันเอาเป็นว่านะ เสร็จแล้วก็ แม่สีเขียวนะคะ ตัวแม่สีเขียวนี่เราจะใช้แค่ ตัวนี้เป็นเบอร์ G ทับมิกนะคะ แม่สีเขียวหักล้างสีแดงนะคะ กล่องจะเป็นแบบนี้นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ก็จะใช้ไปนะคะ นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือถ้าใครใช้แปรงสีฟันก็คือเหมือนเราบีบหลอดยาสีฟันเลยนะคะ แต่ถ้าเหมือนใครที่ใช้แปรงเหมือนฟางนะคะ ก็คือประมาณนี้ค่ะ ข้อนิ้วหนึ่ง แต่เมื่อวานอ่ะฟางใช้สีตัวสว่างอ่ะ ไปหลอดครึ่งนะคะ ฟางก็เลยกระเถิบขึ้นมาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาที่วิธีการแบ่งผมกันบ้างนะคะ ฟางจะใช้ยางนะคะ หนังยางที่รัดผมธรรมดานี่แหละ แล้วก็แบ่งผมเป็นช่อแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มัดนะคะ มัดแบบไม่ต้องแน่นมากให้หลวมๆหน่อยนะ มัดเอาไว้ อ่า แล้วเราก็ลูดขึ้นมานะคะ เพราะว่าตอนที่เราย้อมผมเนี่ยตรงโคนอ่ะ เราจะต้องเว้นเอาไว้นะคะ ทุกคน ตรงโคนเราอย่าเพิ่งลงก่อนนะคะ เนี่ยฟางก็จะใช้วิธีการแบบเนี้ย แล้วแบ่งไปเรื่อยๆเลยนะ อาจจะให้ช่อใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ เอาที่เราถนัดนะ แล้วเราก็ลูดลงมา ก็คือเท่ากับว่าตอนที่เราลงน้ำยาค่ะ เราก็จะลงแค่ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ตรงส่วนตรงนี้เราจะยังไม่ลงก่อน นี่คือการเว้นโคนไว้ง่ายๆของฟางนะ ฉบับเทคนิคของฟางอะนะ ฟางจะทำแบบนี้ไปลองทำตามกันดูนะคะ ง่ายดี ก็จะลงไปนะคะ แล้วเสร็จแล้วฟางก็ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สามสิบ นาที แล้วก็มาเริ่มลงโคนนะคะ ก็คือจับขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็ลงลงปึ๊บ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  แค่นั้นเองนะคะ พอครบ สิบ นาทีปุ๊บก็ แกะยางออกนะคะ ทีละเส้น แล้วก็เข้าห้องน้ำไปพรมน้ำนวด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 นิดนึงให้มันเข้าเข้ากัน แล้วก็ล้างออกนะคะ ด้วยครีมนวดธรรมดา แค่นั้นเองค่ะ เนี่ยก็ได้สีนี้มาเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ฟางอยากแนะนำนะคะ ก็คือเป็น hair serum นะคะ ที่ฟางใช้อยู่นะ มันปิดเกล็ดผมได้ดีทีเดียวเลยนะ แล้วก็ผมไม่ค่อยเสียมาก ก็คือหลังสระนะคะ แล้วก็ เป่าพัดลมนะคะ หรือว่าใครจะใช้ไดร์ใช้ไดร์ลมเย็นก็ได้นะคะ เป่าให้แห้งเสร็จแล้วก็ลงเซรั่มตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Fairy Cell อ่า อะไรนะ Fairy Pie Serum นะคะ Hair Serum ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แล้วนะ ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆ เอาละค่ะ ใครที่นะคะ อยากชอบโทนผมสีแบบนี้นะคะ อยากได้ผมสีแบบนี้ก็ลองนำสูตร การผสมสีนะคะ แล้วก็เทคนิคการย้อมผมด้วยตัวเองง่ายๆที่ฟางทำนะคะ ลองไปทำกันดูเนาะ ว่าออกมาแต่ว่าออกมาเหมือนกันหรือเปล่านะคะ แต่ใครที่แบบรู้สึกว่าผมตัวเองมีพื้นผมสีแดงเยอะเป็นคนแบบผมพื้นแดงเยอะแบบว่าย้อมสีอะไรก็ออกแดงไปหมดอะออกแดงออกส้มไปหมดก็คือเพิ่มปริมาณแม่สีเขียวเข้าไปก็แล้วกันเนาะแต่น้ำยาย้อมผมยี่ห้อนี้คือแนะนำมากๆลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ฟังด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ